สวัสดีค่ะ อยู่กับทรัพย์เจริญประดับยนต์พุทธมณฑลสายสามนะจ๊ะ รีวิวสั้นๆกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Nissan TIIDA นะคะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นพร้อมกล้องถอยนะจ๊ะ โดยตัวกล้องก็จะอยู่บริเวณป้ายทะเบียนแบบนี้นะคะ เป็น เอ เอช ดี ภาพชัดมุมกว้างนะคะ ตัวจอก็จะเป็นหน้ากากตรงรุ่นนะ ติดตั้งแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย ลูกค้าคันนี้นะคะ เลือกใช้สเปคยอดนิยมนะคะ เป็นตัวแรมสอง รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด คอ หนึ่งจุดหก หน้าจอ คิว แอล อี ดี นะคะ พวก control พวงมาลัยต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ มีแอปพลิเคชันต่างๆให้นะคะ อัปเดตให้พร้อมใช้งาน ลูกค้าขึ้นรถเชื่อมเน็ตใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ แนะนำว่าโหลดอ่าตัว Play Store เนี่ยให้ไปล็อกอิน Gmail เพื่อไว้อัปเดตแอป หรือว่าโหลดแอปที่ชื่นชอบเพิ่มเติมได้นะคะ พวก YouTube เรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้เนาะ ก็กดค้นหาเอา ส่วนถ้าเกิดว่าลูกค้าล็อกอินแล้วเนี่ย พวก YouTube ถ้าสมัครพรีเมียมไว้นะคะ ถ้าเป็นเมลเดียวกันเขาจะอัพเป็นพรีเมียมตามเลย หรือประวัติการฟังเพลงต่างๆนะคะ ก็จะตามมาด้วย นะคะ ภาพชัดเสียงดีนะคะ ระบบ ดี เอส พี Google Map ถ้าเกิดว่าเราล็อกอินเมลนะคะ เดียวกับโทรศัพท์ พวกประวัติการค้นหาต่างๆ ก็จะตามมาด้วยเช่นเดียวกัน ใช้ได้ทั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำสั่งเสียงนะคะ ได้หมดเลย อ่า ตัวสองหน้าจอได้ทุกสเปคทุกราคาเช่นเดิมนะครับ ถ้าอยากได้ใช้งานลื่นไหลนะคะนำทางได้จริง ดูไปพร้อมกับ YouTube ไม่ติดขัดนะคะ ก็ให้เลือก ซี พี ยู สูงๆนะคะ อย่างน้อยต้องได้ หนึ่งจุดหก นะคะ ถ้าอยากได้แมปลื่นๆนะคะ จากประสบการณ์การขายที่ผ่านมา หรือถ้าเราชอบดูแผนที่ผ่านระบบ Apple CarPlay ไม่เน้นว่าต้องดูกับ YouTube แบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้ได้ทุกสเปคของที่ร้านเลย เพราะว่าสเปคตั้งต้นเนี่ยก็ได้ แปด คอแล้วแหละ แต่จะเป็น หนึ่งจุดสาม นะคะ การนำทางด้วย Google Map เนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ดูแผนที่ผ่าน Android Auto Apple CarPlay เอาก็ได้นะครับ อันนี้เราแนะนำกันแบบตรงไปตรงมานะคะ ยิ่ง ซี พี ยู สูงก็ยิ่งลื่นยิ่งประมวลผลดีนะคะ ส่วน แรม รอมเนี่ยเป็นเรื่องของความจุ ถ้าเราไม่ได้มีแอปที่ชื่นชอบมากมายเนี่ย ใช้แค่ตัวเนี้ย แรมสอง รอมสามสอง แต่ได้ ซี พี ยู แปด คอ หนึ่งจุดหก ไปก็แฮปปี้แล้วค่ะ อ่า ปุ๊บมาปั๊บ กดปุ๊บมาปั๊บ ลื่นไหลนะจ๊ะ ที่ร้านสินค้าเยอะนะ นอกจากจอ Android ที่ขายดีมากๆ เราก็มั่นใจว่าคัดของดีมีคุณภาพมานะคะ กล้องบันทึกก็ขายดีมากๆเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์ จอเพดาน เซ็นเซอร์ถอยกันขโมยต่างๆนะคะ สินค้าหลากหลาย เปลี่ยนเพลงผ่าน control พวงมาลัยก็ใช้ได้ปกตินะคะ ประมวลผลได้รวดเร็วทันใจมากๆเลย ภาพสวยงามคมชัด สเปคนี้รองรับอินเทอร์เน็ตทั้งจาก Hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเลยนะคะ Android Auto Apple CarPlay ได้ทั้งเสียบสายไร้สายนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เสียบ ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลงได้ครบนะคะ ลองดูตัวกล้องถอยกันบ้างนะคะ กล้องถอยก็จะเป็นระบบ เอ เอช ดี นะคะ อย่างที่บอกคือมุมกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลย แล้วก็ภาพชัดมากๆนะคะ ดูอะไรอยู่ก็แล้วแต่ใส่เกียร์ถอยจะตัดเป็นภาพกล้องถอยให้ออโต้เลยนะคะ ได้ทั้งความบันเทิง แล้วก็ได้ทั้งตัวช่วยในการขับถอยนะคะ ปุ๊บมาปั๊บ แรมรอมไม่ต้องสูงก็ใช้งานลื่นไหลได้ ได้ ซี พี ยู เยอะสักอย่างนะคะ ลงคลิปกันแบบไม่ตัดต่ออยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นความชัดเจนของสเปคที่เราแนะนำอยู่แล้วนะคะ หลีทรงหลีแสงได้หมด นะจ๊ะ โอเค การใช้งานเหมือนทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ ก็มา อวดกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Nissan TIIDA นะคะ สวยงามเช่นเดียวกัน ใช้รถรุ่นไหนปีไหนค่ายไหนนะคะ เก่าใหม่อย่าคิดว่า จอไม่มีนะคะ หน้ากากมีเป็นร้อยเป็นพันรุ่นค่ะ ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมนะคะ ทักทายมาสอบถามกันก่อนได้ว่ารุ่นตัวเองมีหรือเปล่า มีราคาเท่าไหร่บ้าง หรือจะแวะมาลอง test สินค้าหน้าร้านก็ได้นะคะ มีจอให้ลองเล่นว่าในแต่ละ
แอปพลิเคชันเอ็มวีทีวี
ซี พี ยูมันแตกต่างกันยังไงนะคะ
ดูทีวีออนไลน์ฟรี ครบเครื่องเต็มอรรถรส
โอเคไปละจ้าพบกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกันด้วยนะคะ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา
ร้านเปิดทุกวันนะ แวะเวียนกันมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
ไม่ต้องจำเลขช่อง
สวัสดีจ้า
เลือกช่องได้จากโลโก้